สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาภาเหลืองอ่อน หนูมาจากโรงเรียนอยู่เย็นวิทยาค่ะ หนูอยู่ชั้น G4A หนูจะพาทุกคนมาดูพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติค่ะ เราต้องมาต่อแถวซื้อบัตรนะคะไปดูกันเลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงราชรถกันเลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตรงอันที่3กันเลยนะ จุดที่3สถานที่นี้คือตำหนักแดงนะ จะแสดงเกี่ยวกับการเกิดและการเลี้ยงดูพระราชกุมาร หรือกุมารีในยุคสมัยนั้น นี่คือศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง สมัยสุโขทัย เดี๋ยวเราจะไป ตรงนี้กัน เราจะไป ตึกมั้ง นี่คือตาประทับที่ใช้ในราชการในยุคสมัยนั้น ไปรัตนโกสินทร์กันไป นี่คือเรือพระราชพิธีแบบจำลองนะ สวยงามมาก ส่วนนี่คือปืนใหญ่ในสมัยรัตนโกสินทร์ ถ้าใครอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์ต้องมาที่นี่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ นี่เรามีแผนที่พวกเราไม่หลงแน่นอน บ๊ายบายนะทุกคนไว้เจอกันใหม่